สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษานะครับ วันนี้คุณครูท็อปก็จะมาสอนในเรื่องของปัจจัยสำคัญที่ทำให้งานกลุ่มประสบความสำเร็จนะครับ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ชีวิตและครอบครัวนะครับ ส่วนการทำงานนั้นจะเป็นยังไงจะประสบผลสำเร็จเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้งานกลุ่มประสบผลสำเร็จนั้นนะครับก็คือการทำงานกลุ่มร่วมกันกับผู้อื่น ซึ่งสมาชิกในกลุ่มเราต้องร่วมมือร่วมใจกันในการทำงาน งานของเราจึงจะประสบผลสำเร็จ นะครับ ปัจจัยที่ทำให้การทำงานกลุ่มประสบผลสำเร็จนั้น จะมีนะครับมีวิธีการอย่างไรนั้น เราจะมาเรียนไปพร้อมๆกัน นักเรียนสังเกตที่รูปภาพก่อนเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะวงกลมไว้ให้นะครับ ภาพแรกนะครับที่คุณครูเอามาโชว์ตรงนี้นะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับ อันนี้คือ ภาพแสดงถึงความร่วมมือ ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าหากเรามีความร่วมมือ เราย่อมอะไรครับ ย่อมประสบผลสำเร็จ เห็นไหมครับ ทีม เราต้องทำงานเป็นทีมครับ ช่วยกันเป็นทีมนะครับ มันจะไปได้เร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งกว่า และทีมเวิร์กนะครับทีมเวิร์กก็คือการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ชิ้นงานหรือผลงานของเราก็จะมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นผลงานตอบแทนในการทำงานของเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้งานกลุ่มประสบผลสำเร็จนั้นก็คือหนึ่งเลย ความสามารถส่วนบุคคลครับ ซึ่งความสามารถของแต่ละคนเรามันจะแตกต่างกัน ความสามารถในด้านต่างๆที่หลากหลาย มันมีผลต่อการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ อย่างเช่นรูปแรกนักเรียนสังเกตเลย แต่ละคนถือจิ๊กซอว์เพื่อที่จะประสานต่อให้เป็นหลอดไฟที่ส่องสว่าง เห็นไหมครับ ในแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป ทำไมครับ เพราะอะไร เพราะเรามีความสามารถ ที่แตกต่างกันครับ คนไหน มีความสามารถด้านอะไร เราแบ่งนะครับ แบ่งออกเป็นหน้าที่หน้าที่แล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับ มันจะเกิดประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลในชิ้นงานของพวกเรา เห็นไหมครับ จุดหมายครับรูปที่2เราเรียนดูจุดหมาย จุดหมายตรงนี้เราจะทำสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราร่วมกันลงมือ ในรูปภาพแต่ละคนมีความถนัดที่แตกต่างกัน ก็จะทำงานในสิ่งที่ตนเองถนัด และทำงานเป็นทีมเวิร์ก ผลหรือชิ้นงานของเราออกมาก็จะประสบผลสำเร็จ เห็นไหมครับ แต่ละคนมีความคิดที่แตกต่างกัน มีความสามารถที่แตกต่างกัน ฉะนั้นแล้วความสามารถส่วนบุคคลนะครับ มีผลอย่างยิ่งในการทำงานนะครับในชิ้นงานของเราเพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลในด้านผลงานของเราออกมาดีนะครับอันนี้คือความสามารถส่วนบุคคล ต่อมาบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่ม การทำงานในกลุ่มนั้นจำเป็นต้องมีการแบ่งหน้าที่กัน เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมไม่ใช่ว่าทำเพื่อ คนเดียวคนหนึ่งคนใดคนหนึ่ง เหมาหมดเลยเดี๋ยวเราทำเองเธอไม่ต้องทำเดี๋ยวเราทำเองเธอไม่ต้องทำเดี๋ยวเราทำเองเห็นไหมครับสุดท้ายแล้วภาระงานตกที่ใครตกที่เราเพราะเราเสนอว่าเราทำเองฉะนั้นแล้ววิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับการทำงานกลุ่มให้สำเร็จในเวลาอันรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนั้นทุกคนต้องมีส่วนร่วม อย่างเช่นรูปภาพรูปแรกภาพนี้นะครับเดี๋ยวครูทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมให้ ภาพนี้อะไรอะไรก็ผม อะไรอะไรก็ฉัน เห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วภาพนี้นะครับไม่ ดีเลยในการทำงานกลุ่ม ไม่แนะนำนะครับ นักเรียนมาดูภาพต่อมานะครับ ภาพต่อมาภาพที่ครูจะทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้ นะครับที่เป็นกรอบใหญ่ๆตรงนี้ นักเรียนสังเกตไปตามคุณครูนะครับภาพนี้ก็คือการทำงานตามหน้าที่ที่รับมอบหมายในแต่ละกลุ่มในแต่ละสมาชิกในกลุ่ม ใครที่มีความสามารถเหมือนที่ครูพูดมา ก็จะแบ่งหน้าที่กัน บทบาทหน้าที่ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นการทำงานกลุ่มในเรื่องของ ระบบคอมพิวเตอร์บางคนก็เก่งในเรื่องคอมพิวเตอร์บางคนก็เก่งในเรื่องสืบค้นหาข้อมูลบางคนก็เก่งในเรื่อง การตกแต่งนะครับในด้านอาร์ตหรือด้านศิลปะ ก็จะมารวบรวมกันทำงานหน้าที่ของเรา แล้วก็เอามา mix นะครับเป็นผลงานเป็นชิ้นงานเดียวกันงานก็จะออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว อันนี้คือหน้าที่ของสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะครับ ในการทำงานของเราทุกคนต้องมีส่วนร่วมจำไว้เลยว่าการทำงานกลุ่มทุกคนต้องมีส่วนร่วม ในแต่ละกลุ่มสามารถแบ่งหน้าที่กันออกไปได้อย่างชัดเจน อย่านะครับอย่า อะไรอะไรก็ฉันทำเองอะไรอะไรก็ผมทำเองเธอไม่ต้องทำเป็นกำลังใจให้ฉันเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ถูกต้องฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องทำนะครับแบ่งหน้าที่แบ่งบทบาทในการทำงานนะครับตามความถนัด ในส่วนของบุคคลเพื่อที่ผลงานเราจะได้ออกมามีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยิ่งขึ้นนะครับต่อมา การยอมรับความคิดเห็นและความแตกต่างระหว่างบุคคล ไม่ใช่ว่า เราจะเอาเหตุผลเอาความคิดเราเป็นใหญ่ ไม่ได้นะครับเราต้องมีความคิดเห็นและลักษณะส่วนบุคคลแตกต่างกันออกไปอยู่แล้วในการทำงาน ดังนั้นเราควรที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และก็ข้อแตกต่างระหว่างบุคคลในการแสดงความคิดเห็นเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้ ระหว่างเพื่อนร่วมงานโดยใช้เหตุผลในการพูดคุย บางครั้งความคิดเราอาจจะดีแต่ถ้าหากเราได้ฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับที่อยู่ในกลุ่มของเราเราอาจจะได้ไอเดียหรืออาจจะได้เขาเรียกว่า concept ในการทำงานเพื่อที่จะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในชิ้นงานของเรา นะครับฉะนั้นแล้วเราต้อง อะไรครับยอมรับครับยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วก็รวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดนะครับใช้เหตุผลทุกๆคนหลอมมาเป็นสิ่งสิ่งเดียวกันเพื่อที่จะสร้างชิ้นงานหรือสร้างเกี่ยวกับเรื่องของงานของเราออกมาให้มีประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุดเขาเรียกว่าการยอมรับความเห็นและความแตกต่างระหว่างบุคคล สุดท้ายนะครับข้อที่4ก็คือความรับผิดชอบครับ สิ่งที่ครูกล่าวมาทั้ง3ข้อก่อนหน้านี้ ถ้าหากขาดข้อนี้ไป ต่อให้เราเก่งแค่ไหนถ้าหากขาดความรับผิดชอบชิ้นงานเราก็ไม่สำเร็จครับ ฉะนั้นแล้วแต่ละคนต้องผลักเหมือนกับในรูปเห็นไหมครับในรูปภาพเดี๋ยวครูจะทำเป็นกรอบให้นะครับในรูปภาพรูปนี้นะครับนักเรียนสังเกตดูเลยแต่ละคนครับช่วยกันครับ ช่วยกันทำไมครับช่วยกันผลักเพื่อที่จะต่อจิ๊กซอว์หรือผลงานหรือชิ้นงานของเราเนี่ยจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อทุกคนร่วมมือช่วยกันทำภาพที่2ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับทุกคนต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันในการทำงานตามความถนัดและบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบฉะนั้นแล้วความรับผิดชอบนะครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานเมื่อเราได้รับมอบหมายในกลุ่มนะครับในสมาชิกกลุ่มแล้วให้ทำหน้าที่ใดเราต้องทำ หน้าที่นั้นนะครับที่รับมอบหมายเนี่ยให้สำเร็จและมีประสิทธิภาพ เช่น ทำงานกลุ่มที่ตนเองได้รับมอบหมายให้เสร็จตามกำหนดเวลา และมีประสิทธิภาพในงานที่ได้รับผิดชอบ ผลงานหรือชิ้นงานของเราก็จะออกมาดี เหมือนกับการแข่งขันนะครับเวลาเราจะไปแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ในการแข่งขันระบบทีมถ้าหากเราขาดทีมเวิร์กนะครับขาดทีมเวิร์กขาดการทำงานที่อะไรครับที่ร่วมมือกัน และก็ไม่มีความรับผิดชอบในตัวเองในงานที่ทำ ไปไหนก็แพ้ แต่ถ้าหากเรามี4ข้อ ที่คุณครูพูดมาทั้งหมดนี้เชื่อเลยครับว่านักเรียนของครูไปแข่งไหนก็ชนะ นะครับเพราะอะไรครับเพราะเรามีเหตุผล เราใช้หลักความเป็นจริงในการทำงานในบทบาทหน้าที่ในความสามารถความรับผิดชอบ ในชิ้นงานของเรา นะครับฉะนั้นแล้วนักเรียนก็ ปฏิบัติตามนะครับในการทำงานกลุ่มนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับ ตอบคำถามลงในสมุดให้นักเรียนเขียนลงในสมุดมีทั้งหมด3ข้อข้อละ5คะแนน นะครับในเรื่อง ปัจจัยสำคัญที่ มีผลต่อการทำงานกลุ่มของเรานะครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้1นักเรียนคิดว่าการใช้เหตุผลในการพูดคุยกันจะส่งผลต่อสัมพันธภาพในกลุ่มอย่างไร นักเรียนก็ตอบมาครับ 2. นักเรียนคิดว่าการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มจะมีปัญหาหรืออุปสรรคในด้านใด นักเรียนลองนึกดูว่าการทำงานกลุ่มเนี่ยอุปสรรคหรือปัญหาจะเกิดขึ้นเพราะ สิ่งใดเกิดขึ้นในด้านใดฉันมานะครับและ3ข้อสุดท้ายนักเรียนจะมีวิธีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มอย่างไรให้ประสบผลสำเร็จ เห็นไหมครับข้อที่3คำตอบมีใน4ข้อนะครับคุณครู ชี้แนวทางในการตอบคำถามให้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วนักเรียนตอบมา3ข้อเขียนลงในสมุดนะครับแล้วส่งกลับมาทางไลน์คุณครูจะตรวจ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้คุณครูท็อปก็ขอสวัสดีนักเรียนครับ